กับถวายความเคารพนะครับพระเดชพระคุณ หลวงพ่อ ผู้เป็นประธานตอนนี้นะครับก็คือท่านพระครูวิบูลย์จิตจาธรนะครับพ่อเจ้าคณะอำเภอ วัดเขานกกระจิบแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับ แล้วก็กราบนมัสการนะครับพระคุณเจ้าพระนวกะทุกรูปนะครับ รู้สึกว่าช่วงบ่ายนี้ก็คงจะ เป็นช่วงเวลาที่จะได้ทำสมาธิกันนะครับ <laughs> แอร์ก็เย็นพอดี ถ้าใครมีเสียงอะไรเกิดขึ้นก็ ต้องสะกิดกันนิดนึง <laughs> ผมก็ เมื่อกี้ท่านพระครูวรกิจวรกิจโกศลนะครับท่านเป็นพระครูชั้นพิเศษแล้วครับ ก็รอที่จะขึ้นเจ้าคุณแต่ก็คงจะอีกนานครับดูแล้ว <laughs> อีกนาน เพราะว่าช่วงนี้ก็ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราได้รับทราบเรื่องข่าวสารเรื่องอะไรต่างๆที่ เกี่ยวกับงานของพระพุทธศาสนาก็ดี ทีนี้คำว่าการที่เราทั้งหลายได้มีโอกาสได้มา อบรมนะครับมาอบรมเรียกว่าอบรมพระใหม่หรือว่าพระนวกะ แต่ผมเองก็ในฐานะเจ้าวาดนะครับก็ ขอต้อนรับนะครับ พร้อมทั้งคณะศรัทธาญาติโยมที่มา ถ้าไม่มีโยมมาเป็นเจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นภัตตาหารก็ดีน้ำปานะก็ดี งานต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ยาก เพราะทุกอย่าง ตั้งแต่สมุด ที่เราถืออยู่เนี่ยปากกา คนละด้ามสมุดที่ถืออยู่ก็เป็น ปัจจัยทั้งหมด เป็นจตุปัจจัยที่โยมก็ได้น้อมถวายมา โต๊ะเก้าอี้ก็ก็เป็นปัจจัยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็จะขัดแย้งกับพระธรรมวินัยที่ เขาบอกว่าพระไม่ควรที่จะมีสิ่งต่างๆเรียกว่า เรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองหรืออะไรต่างๆแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นความเป็นจริงในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าจะเปิดแอร์ก็ต้องเสียตังค์แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ถือว่าเราเข้ามาบวช ก็ต้องทำความเข้าใจว่า เราอาศัยชาวบ้านนะครับ ชีวิตของพระอย่างที่ท่านหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดพระราชสิริวัฒน์ท่านได้เมตตา ปรารภเมื่อเช้านี้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างครับเกิดขึ้นมาได้เพราะศรัทธาคือความเชื่อภาษาทะความเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาเนี่ย แม้ตัวกับผมเองเนี่ยที่มาสร้างวัดที่นี่เมื่อ ปีนี้นับเข้าปีที่เจ็ด เดิมทีก็ทุกท่านก็จะเห็นฝั่งตรงข้ามก็คือไร่อ้อย วัดนี้ก็เป็นไร่อ้อยเหมือนกัน เริ่มถ้าพูดแบบคนจีนเขาก็เรียกว่าเสื่อผืนหมอนใบ ผมมาก็มีแต่บาทกับกฎเหมือนกันมาสร้างวัด ไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ แม้แต่บาทเดียวฮะ แต่เกิดขึ้นด้วยศรัทธาภาษาทะความเลื่อมใส โดยมีหลวงปู่หรือว่าพระเดชพระคุณ สมเด็จพระญาณวชิโรดมที่เราเห็นรูปเหมือนของท่าน คือหลวงพ่อวิริยัง ตัวกับผมเองก็เป็นตัวแทนของหลวงของหลวงปู่พูดง่ายๆของหลวงพ่อวิริยังเนี่ย มาสร้างวัดถ้าไม่มี ศรัทธาหรือว่า ญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์ของท่านเนี่ย โดยส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาช่วย วัดแห่งนี้ก็คงจะเจริญเติบโตขึ้นมาได้ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรามาจากที่เราไม่มีอะไรเลยเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การบวชของเราเนี่ย เราบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ถ้าจะพูดถึงเรื่องศีลเนี่ยศีลห้าศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ผมก็อยากจะสรุปลงง่ายๆเป็นสองข้อฝากให้เป็นข้อคิด เป็นเครื่อง สะกิดใจของเราว่า ฮิริ ที่เราจะเรียนนักธรรมตรีกันเนี่ย ฮิริคือความละอายแก่ใจ โอตัปปะความเกรงกลัวคือเกรงเกรงกลัวต่อบาปเพราะนั้นถ้าเรามีสองอย่างเนี่ย คือฮิริกับโอตัปปะเนี่ย ทั้งสองอย่างเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเป็นพระที่ดีได้ ถ้ามีศีลห้าหรือมีศีลสิบมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดขาดสองข้อนี้ไป ฮิริ คือความละอายเนี่ย เพราะเรามีสมณสัญญา คือเรา บวชเข้ามาแล้วมีอยู่สามเรื่องนะครับที่อยากจะฝากเอาไว้ก็คือ ที่เราจะต้องศึกษาพระพุทธเจ้าให้เราศึกษาอยู่สามเรื่อง เรียกว่าสิกขา สิกขาเนี่ย มีอยู่สามอย่างด้วยกันคือศีลสมาธิและก็ปัญญา ศีลก็คือการรักษากายวาจาใจของเรารวมไปถึงใจของเราด้วย ถ้าเรารักษาใจของเราให้เป็นปกติได้รับรองว่าความเป็นพระของเราความเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ยังมีอยู่ แต่ถ้า เราขาดการรักษากายวาจาใจของเราแล้วเนี่ย แล้วก็ขาดหิริไปความความละอายต่อบาปความเกรงกลัวต่อบาป เราก็จะสามารถที่จะไปทำในเรื่องที่มันไม่ดีได้ เพราะนั้นพระวินัยเนี่ยท่านจึงเอามาเป็นตัวที่จะมาควบคุม แต่ว่าพระเนี่ยมันมีทั้งที่ลับแล้วก็มีทั้งที่แจ้ง มีทั้งที่ลับแล้วก็ที่แจ้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรา พยายามรักษา ในพระวินัยเนี่ย เขาถึง ได้ยกในเรื่องของปาราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบสามอนิยตสอง แต่ผมจะพูดถึงว่าอนิยตเนี่ยมีอยู่สองข้อ ภิกษุนั่งในที่ลับหู กับหญิงสองต่อสองอย่างเงี้ยภิกษุนั่งในที่ลับตากับหญิงสองต่อสองอย่างเงี้ย ถ้าเรารักษาสองข้อนี้ได้ ความที่เราจะผิดพลาดหรือพลาดพลั้งไปเนี่ยก็ ก็จะโอกาสก็จะน้อยลงไปเพราะฉะนั้นเขาถึงให้เรารักษาตัวนี้ พระเราก็ต้องรักษาซึ่งกันและกันเมื่อมาอยู่ด้วยกัน ฉะนั้นเนี่ยพระใหม่เนี่ยอันตรายของพระใหม่ก็คือ ข้อแรกเลยคือ สิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือรักผู้หญิง <laughs> มีอยู่สี่อย่าง ถ้าไม่รักผู้หญิงนี่ก็ไม่เป็นไร <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าโอ้ยผมไม่ได้รักผู้หญิงผมรักผู้ชายด้วยกัน <laughs> อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรารักผู้หญิงเนี่ยเราก็อยู่ยาก แต่ทีนี้ผู้ชายเนี่ยมันก็ต้องรักผู้หญิง พอบวชเข้ามาปุ๊บ ท่านทั้งหลายทราบไหมครับว่าเราเป็นลูกชาวบ้านเข้ามาบวชเมื่อเช้านี่พระอาจารย์เจ้าหน้าจังหวัดท่านบอกเขาส่งไปสวดไปตรวจตรวจเยี่ยวตรวจฉี่ พระในแต่ละวัดก็ก็ส่งไปเรื่อย ว่าวัดไหนพระรูปไหนติดยาเสพติดบ้างเป็นอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เข้ามาบวชเนี่ยคือคนที่ติดยามาแล้ว พอมาบวชอีกก็ยิ่งมาติดอีก ก็เลยกลายเป็นว่าพระพุทธศาสนาแปดเปื้อนก็ว่าอย่างเงี้ยศาสนาจะเสื่อมเพราะคนนี่แหละที่เข้ามาบวช แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ย เราก็พยายามคัดกรองว่า ผู้ที่จะเข้ามาบวชเนี่ยในพระพุทธศาสนาเนี่ย จะทำยังไงให้ กว่าที่จะกล่อมเกลาจิตใจของตัวเองได้เราต้องศึกษาในสามเรื่อง คือเรื่องศีลเนี่ย ศีลเนี่ยถ้าเรารักษาใจของเราให้เป็นปกติ คนที่ผิดปกติคือคนที่ทำผิดศีล ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยแปลง่ายๆว่า แปลง่ายๆว่า ถ้า เราทำตัวของเราเป็นปกติได้ เราไม่ไปด่าคนไม่ไปว่าคนไม่ไปทำผิดลูกผิดเมียคนอื่นไม่ไปดื่มสุรายาเสพติด ไม่ไปทำในสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยคือการรักษากายวาจาใจของเราให้ดี เราก็จะสามารถที่จะอยู่ได้ในพระพุทธศาสนาได้อย่างมีความสุขนั่นคือศีลคือข้อแรก ส่วนข้อที่สองเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องศึกษาอีกที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเลยก็คือสมาธิ ศีลสมาธิ สมาธิคืออะไร ถ้าพระเนี่ยบวชเข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่สวดมนต์ไม่นั่งสมาธิไม่เดินจงกรมเนี่ยอย่างหลวงปู่วิริยังเนี่ยท่านเคยสอนเคยบอกเคยสอนผมว่า คือพระเณรที่นั่งด้วยกันเยอะๆเนี่ยท่านบอกว่าถ้าพวกเธอทั้งหลายอยากเป็นพระที่ไปโปรดสัตว์ได้ หมายถึงว่าเวลาไปบิณฑบาต ไปบิณฑบาตเนี่ย เราเราคิดว่าเราใช้คำว่าไปโปรดสัตว์พระเนี่ย แต่หลวงพ่ออย่างนั้นบอกว่าถ้าพระบวชเข้ามาแล้วไม่สวดมนต์ไม่เดินจงกรมไม่นั่งสมาธิ เรียกว่าเป็นยามเฝ้าศาสนาท่านว่างั้น ท่านเปรียบเทียบว่าเป็นยามเฝ้าศาสนา ถึงเวลาไปบิณฑบาต ถ้าเราไม่สวดมนต์ไม่นั่งสมาธิไม่ปฏิบัติภาวนาเลยเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราก็คือว่าเราไปรับค่าจ้าง ไปรับค่าจ้างเขาเพราะว่าเราเป็นยามเฝ้าศาสนา แต่ถ้าเกิดว่าเราบวชเข้ามาแล้ว ในข้อที่สองเนี่ยถ้าเราได้ศึกษาว่า ต้องทำสมาธิ ต้องปฏิบัติการทำสมาธิเรียกว่าภาวนาภาวนาแปลว่าพัฒนา ถ้าเราพัฒนาตัวเองได้ดีแล้ว เมื่อพัฒนาตัวเองได้ดีแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาพัฒนาจิตพัฒนาใจของเราถ้าจิตของเราเข้าสู่ความสงบได้ ผมเชื่อเลยครับว่าที่นั่งอยู่ที่เนี่ย ที่คิดจะสึกในวันพรุ่งนี้เนี่ย อาจจะไม่สึกหลายรูป เพราะจิตเข้าสู่ความสงบแล้วเนี่ยมันจะเกิดสิ่งหนึ่งคือนิพพิทาญาณ คือความเบื่อหน่ายต่อโลก จะรู้จะเข้าใจ เอหิปัสสิโกปนยิโกเนี่ย ปัจจตังเวทิตโบโยหิก็คือจะรู้ได้เฉพาะตน ไม่มีใครมาบอกแล้วว่าเราปฏิบัติได้ขั้นไหนแล้วแต่ว่าถ้าเราทำไปแล้วเราปฏิบัติไปแล้วเนี่ย ปัจจตังเวทิตโบวิญญูหิเนี่ยจะรู้ได้เฉพาะตนเราจึงเป็นสงฆ์สาวกหรือเป็นเนื้อนาบุญของโลกนะครับพระสงฆ์เนี่ยเป็นเนื้อนาบุญของโลก คือไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่านี้อีกแล้ว ก็คือพระสงฆ์ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ส่วนในเรื่องของปัญญานั้นเนี่ยคือการพิจารณา พิจารณาอะไรครับพระอุปัชฌาย์สอนเราคือเกสาโลมานะคาดันตาตะโจ ไม่ได้พิจารณาเรื่องอื่นครับผมขนเล็บฟันหนังนี่ครับ บวชเข้ามาแล้วมาดูตัวนี้ มาดูผมขนเล็บฟันหนังเราเนี่ยพิจารณาลงไปตอนขณะที่เราบริกรรมพุทโธก็ดีขณะที่เราดูลมหายใจเข้าออกก็ดี เมื่อจิตเราสงบเข้าไปแล้วปัญญาตัวนี้มันจะเกิดขึ้นมาเปรียบเสมือนกับ คล้ายๆนะครับอุปมาอุปไมยเหมือนกับน้ำ น้ำที่มันขุ่นอยู่เนี่ยใจของเรา ปกติแล้วเนี่ยมันจะคิดโน่นคิดนี่เหมือนเรานั่งอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ พอเรานั่งอยู่เนี่ยเราก็คิดจะกลับวัดตอนไหนพระจะมาตอนไหนจะพูดจบเมื่อไหร่ อันนี้คือความคิดมันคิดไปเรื่อยเขาเรียกว่า คิดมาก แต่การทำสมาธิทำยังไงครับหยุดคิดครับ หยุดคิดหลายเรื่องแต่มาคิดเรื่องเดียว อยู่กับการบริกรรมพุทโธพุทโธอย่างนี้เป็นต้น เมื่อเราคิดอยู่เรื่องเดียวเนี่ยมันจะเกิดพลังเกิดขึ้นคือพลังจิต ถ้ายกตัวอย่างว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไงเหมือนเราโกรธครับ พระคุณเจ้าที่นั่งอยู่ที่นี่เคยเคยโกรธไหมครับเคยต่อยคนอื่นไหม วันแรกๆเนี่ยที่เราเห็นเพื่อนเนี่ย ไปทำงานด้วยกันก็ดีมองหน้าเอ๊ะเกลียดมันเหลือเกิน แค่เกลียดนะครับมองหน้าก็เกลียดแล้วเหม็นขี้หน้า วันที่สองก็เหม็นขี้หน้าอีกพอได้ยินเสียงอีก ก็ยิ่งเกลียดขึ้นไปอีกเพราะจิตของเราเนี่ยหรือใจเราเนี่ยมันมีหน้าที่อยู่สามอย่าง รับเก็บแล้วก็ใช้ รับทางไหนตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันก็ทำหน้าที่เป็น memory เหมือนกัน ตาเห็นรูปเนี่ย เห็นผู้หญิงสวยชอบไหมครับชอบ หูได้ยินคำพูดดีๆสวัสดีครับอย่างเงี้ยเราก็ชอบ แต่ถ้าเกิดว่าได้ยินคำด่า ไอ้หาไอ้ผี เพื่อนด่าเราเราไม่พอใจฮะพอไม่พอใจมันก็มันก็รับเข้าไปทางหูมันก็เก็บไว้ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยพลังตัวนี้แหละครับ พลังตัวนี้มันเกิดขึ้นมาคือยังไงฮะ มันสามารถที่จะทำให้เกิดอารมณ์ชั่ว ขึ้นมามีสามพยางค์ครับอารมณ์ชั่ววูบครับ แต่แบ่งเป็นสามพยางค์อารมณ์คืออาหารของใจเนี่ย ชั่ว ร่างกายเราเรารับประทานอาหารใช่ไหมใจก็รับ รับอารมณ์คือเป็นอารมณ์เนี่ยคืออาหารของใจรับเก็บแล้วก็ใช้ ทีนี้ อารมณ์เนี่ยพอชั่วปุ๊บชั่วได้เต็มที่แล้วก็ยิงคนตายได้ ฆ่าคนได้ด่าคนได้อันนี้คือใช้ในสิ่งที่มัน อ่ามันจะเกิดปัญหาในตัวนี้เพราะนั้นเนี่ยเรามาบวชเนี่ย เราจึงต้องมาทำสมาธิเพื่อที่จะกำจัดอารมณ์ตัวนี้ออกไปคือเรียกว่าเป็นการซักฟอกจิตของเรา ให้ได้ เราจะบวชสิบห้าวันก็ดียี่สิบวันสามสิบวันก็ดีครับ วันคืนเนี่ยครับที่มีคุณค่าที่สุดครับวันเวลาที่มีค่าที่สุดคือวันเวลาที่เราได้อยู่กับการประพฤติปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิ อันเนี้ยคือเป็นหน้าที่ของพระเราที่จะต้องทำเมื่อบวชเข้ามาแล้ว ถ้าเราไม่ทำตัวเนี้ย เราจะเอาจิตของเราเข้าไปสู่มรรคผลนิพพานเนี่ยมันก็ไกลเหลือเกิน เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆเนี่ยเราได้วันละครึ่งชั่วโมง หรือหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยเราสวดมนต์เราก็ได้ภาวนาก็เรียกว่าเป็นการพัฒนาเหมือนกัน นั่งสมาธิก็ภาวนาสวดมนต์ก็ภาวนาอันนั้นสิ่งสามประการเนี่ย จนสุดท้ายแล้วก็ไปถึงคำว่าปัญญานั่นเนี่ยเรียกว่าสิกขา สิกขาสามอย่างสามประการเนี่ยคือศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา การสำรวมกายวาจาเรียบร้อยเรียกว่าศีล ความ รักษาใจมั่นหรือรักษาจิตของเราให้มั่นเนี่ยเรียกว่าการทำสมาธิ ความรอบรู้ในกองสังขารเรียกว่าปัญญาเราก็มาพิจารณาในด้านนี้ ก็เลยอยากจะฝาก พระคุณเจ้าทุกรูปขอถวาย ถวายไว้ว่าบางรูปบางท่านอาจจะเรียนนักธรรมมาแล้ว จบนักธรรมตรีนักธรรมโทมาแล้วที่ยังไม่ถึงพรรษาห้าอย่างเงี้ย แต่พอเราได้มาศึกษามาปฏิบัติจริงๆเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่า จิตที่เข้าสู่ความสงบได้ เราจะอยู่ได้เป็นสิบปีแต่ไม่ใช่ว่าสำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับ แต่ว่า ในความเป็นพระของเรามันจะต้องมีบันไดสามขั้นเนี่ย ถ้าเรารักษาบันไดสามขั้นนี้ได้ วัดหนึ่งเนี่ย พระรูปหนึ่งสอนคนได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคน เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในเนี่ยผมก็เชื่อว่า อาจจะไม่สึกเลยก็มี อาจจะไม่สึกเลยก็มี ไหนลองยกมือขึ้นนะครับที่จะไม่สึกครับผมมีไหมครับ อ้าวเห็นไหมอ้าวสาธุให้นั่นหน่อยยกมือใหม่เลยครับอ่าสาธุให้หน่อยสิครับเนี่ย อ่าแต่ว่า ตอนเนี้ยอาจจะคิดว่าไม่สึกกับเพื่อนผมหลายคนบอกว่าผมจะบวชตลอดชีวิตครับ พอพรรษาต่อมาบอกว่าเจอเนื้อคู่แล้วครับ เจอเนื้อคู่เจออะไรนะคู่บารมีเหมือนกันก็เลยสึกไป <laughs> ก็มีเหมือนกันแต่บางสิ่งบางอย่างความตั้งใจมันมีอยู่สัจจะเพราะฉะนั้นบารมีสิบทัศเนี่ยขันติบารมีดานะบารมีอะไรต่างๆที่เราสวดกันเนี่ยเนกขัมมะบารมีต่างๆเราก็พยายามทำในสิ่งที่พระพุทธเจ้าพาทำ ดังนั้นเนี่ย ก็อยากจะฝากให้พระคุณเจ้า ทุกรูปนะครับได้เข้าใจว่าเราบวชเข้ามาเนี่ยเราก็เหมือนกันผมกับพวกท่านพอบวชมาแล้วก็มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเท่ากัน อาจจะนับพรรษาว่าคนนี้พรรษามากคนนี้พรรษาน้อย แต่การปฏิบัติเนี่ยมีเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีสองมือสองขามีหนึ่งหัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงให้เราประพฤติปฏิบัติเนี่ยเรียกว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำคือสิกขาเนี่ย ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยให้เราทำปฏิบัติตรงเนี้ย แม้จะเพียงวันเดียวที่เราจะบวชอยู่เราก็ยังถือว่าเขาถามว่าคุณมาบวชแล้วคุณได้ได้อะไรในจากการบวช ได้อะไรครับจากการบวช ได้ฉันเพลได้ฉันเช้า ได้สวดมนต์อย่างนั้นหรือ สิ่งที่จะได้จากการบวชจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราปฏิบัติได้เต็มที่แล้ว ผลของสมาธินี่แหละครับจะเข้าไปช่วยให้เราเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในชีวิตในการทำงานได้ ช่วยระงับอารมณ์ของเราได้ ช่วยลดระดับอารมณ์ของเราลงไปได้ นี่คือสมาธิผลของการปฏิบัติเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากถวายพระคุณเจ้าทุกรูปว่า ก่อนที่เราจะสึกขาลาเพศไปจะบวชพรรษาหนึ่งก็ดีจะบวชสิบวันสิบห้าวันก็ดีครับลองทำให้เต็มที่สักวันหนึ่ง เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่เสีย ทรงผมของเรามาบวชเฉยๆ เออเรามาเสียเวลานั่งห่มผ้ากาสาวพัสเฉยๆเราจะเป็นเจ้าของศาสนาสักวันหนึ่งไหมครับ หรือเราจะเป็นเจ้าของศาสนาไปทั้งชีวิตก็ได้เพราะว่าพุทธศาสนานั้น ท่านบอกว่า ไม่ใช่มีเฉพาะพระครับ อุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเป็นเจ้าของศาสนาเป็นบริษัทเดียวกัน อันนั้นเราเป็นฆราวาสเราก็รักษาพระพุทธศาสนาได้ เราศึกษาธรรมะได้ปฏิบัติธรรมได้เหมือนกัน อันนั้นเนี่ยพอพูดอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นเรื่องของพระ แต่ว่าพระไม่ค่อยชอบ ใหม่ๆเนี่ยเขาเรียกว่า คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า ท่านเคยได้ยินใช่ไหมครับคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า หมายความว่าคนที่บวชเข้ามาแล้วตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะบวชเต็มที่ แต่พออยู่ไปอยู่ไปเนี่ยครับบวชใหม่ๆครับ จะไปหานิพพานครับบวชใหม่ๆเนี่ยจะเอานิพพานให้ได้ แต่บวชนานๆไม่รู้นิพพานอยู่ที่ไหน หมายความว่ามันทิ้งไปหมด อันนี้คือหมายความว่าใหม่ๆเรายังมีความเพียรอยู่ เหมือนว่าเขาสร้าง สร้างฐานบ้านเนี่ยก็ต้องมีเสาเข็มครับฐานบ้านคืออิฐนะฐานชีวิตคือการศึกษาเนี่ยถ้าเราไม่ศึกษาตั้งแต่เราบวชใหม่ๆพอบวชไปนานๆครับห้าพรรษาสิบพรรษาไม่เอาอะไรแล้วไม่อยากศึกษาไม่อยากปฏิบัติต่อไปเพราะเกิดความเบื่อหน่ายเกิดขึ้น ฉะนั้นเนี่ย เราจะอยู่กี่วันก็ดีครับวันคืนที่มีคุณค่าครับวันเวลาที่มีคุณค่าคือวันที่เราได้บวชเข้ามาแล้วเราได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เท่านี้เราก็เป็นพระที่น่าภาคภูมิใจแล้วเมื่อเราสึกไปแล้วเขาถามว่าคุณบวชแล้วคุณได้อะไร ไม่ได้เลยครับพระพุทธเจ้าบอกบวชแล้วไม่ได้เลยมีแต่เสียกับเสียท่านว่า เสียอะไรครับ เสียโลภะโทสะโมหะไป เสียราคะ ไปเสียโทสะไปเสียโมหะไปคือโลภโกรธหลงเนี่ยมันลดระดับลงไปครับมันก็เลยเสียแต่สิ่งที่ได้มาคืออะไรครับ คือสติปัญญา สติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวก็เกิดขึ้นมา เมื่อเกิดขึ้นมาอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็ถือว่าเราเป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบยังไม่ต้องพูดถึงพระอรหันต์ครับ พูดถึงเบื้องต้นว่าเราบวชเข้ามาเนี่ยเรารักษาศีลได้เราประพฤติปฏิบัติให้อยู่ในคันลองกองธรรมก็น่ากราบน่าไหว้แล้วครับพระเนี่ยที่บวชเข้ามา แต่ถ้าบวชเข้ามาแล้วไม่ศึกษาไม่ประพฤติปฏิบัติ ไม่เอาอะไรเลยเนี่ย ก็ถือว่าบวชเข้ามาก็เสียเวลาเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการบวชของเราจึงมีคุณค่ามากเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ท่านพระนวกะทุกรูปนะครับ ได้ภาคภูมิใจในตัวเองว่า เนี่ยในครั้งเนี่ยหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเจ้าหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหลายๆอำเภอเนี่ย ท่านมาเมตตาเปิดอบรมพระนวกะเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เปิดให้พวกเราเนี่ยได้ศึกษาได้เรียนรู้ว่าการมาบวชเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าเราคิดว่าเราบวชแล้วมันเป็นเรื่องง่ายเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่ใครบวชว่าสบาย ก็ไม่ใช่อีก บวชแล้วต้องทำข้อวัดปฏิบัติบิณฑบาตสวดมนต์นั่งสมาธินี่คืองานของพระ เดินจงกรมนั่งสมาธิเป็นงานของเราโยมเขาก็มีงานของเขา ทำมาหากินไปต้องรับผิดชอบชีวิตของครอบครัวของเขาแต่เราบวชมาแล้วงานของเราคืออะไรครับ เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนานี่นี่คืองานของพระครับ แล้วในส่วนของการปกครองเนี่ยครูบาอาจารย์อย่างระดับเจ้าคณะจังหวัดอย่างเงี้ย ภาระหน้าที่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลต่างๆท่านก็ต้องดูแลปกครอง พระที่อยู่ในเขตปกครองของท่าน เพื่อให้เกิดความรักกันความสามัคคีกันเกิดขึ้นครับ อย่างที่เรามาวันนี้ถือว่า ตัวกับผมเองก็ในฐานะ เจ้าวาดในฐานะเจ้าภาพพร้อมทั้งศิษยานุศิษย์ ญาติโยมวัดป่าร้อยปีทุกคนทุกท่านก็มาร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารถวาย เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆผู้ที่ทำอย่างนี้ก็ได้บุญก็เรียกว่าทาน เป็นทานบารมีเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นอยากจะถวายกำลังใจให้ทุกท่านว่า เมื่อพวกเราได้มาบวชแล้วนะครับให้ภาคภูมิใจ ในตัวเองว่า เราไม่ได้เสียชาติเกิดแล้วพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า บุคคลเกิดขึ้นมา มีการให้ทานรักษาศีลภาวนาเนี่ย ไม่เสียชาติเกิดไม่เป็นโมฆะบุรุษไม่เป็นโมฆะสตรีครับ แต่ถ้าเกิดมาแล้วไม่เคยให้ทานไม่เคยรักษาศีลเลยไม่เคยประพฤติปฏิบัติภาวนาเลยนี้ก็ เรียกว่าเป็นโมฆะบุคคลเกิดขึ้นมา ถ้าเราเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าก็ตรัสอยู่แล้วว่าตราบใดที่ยังมีคนที่เดินตามมรรคมีองค์แปดประการของพระพุทธเจ้า ไล่ไปตั้งแต่สัมมาทิฏฐิจนไปถึงสัมมาสมาธิ โลกนี้ก็จะไม่ว่างเว้นจากพระอรหันต์ไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ย กับผมก็ขอกล่าวขอบพระคุณนะครับท่าน พระอาจารย์พระครู เลขานุการเจ้าคณะจังหวัด ได้เมตตาให้มากล่าว ทักทายแล้วก็มา พูดถวายความรู้เล็กๆน้อยๆถวายกำลังใจท่านพระนวกะทุกรูปว่าเราบวชเข้ามาแล้ว เราไม่เสียเวลาแล้วครับ ไม่เสียเวลาที่เรามาบวชไม่เสียเวลาที่เราปลงผมมา แต่เราบวชเข้ามาแล้วเราได้ประพฤติปฏิบัติเราได้ศึกษาเรียกว่าภาคปริยัติปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวทนะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็ขออำนวยอวยพรนะครับให้ทุกท่านนะครับได้ประสบความสำเร็จ ในชีวิตนะครับในหน้าที่การงาน ถ้าเป็นพระอยู่ต่อไปก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมหรือจะเป็นฆราวาสก็ดีจะเป็นพระต่อไปก็ดี หรือเมื่อสิกขาลาเพศออกไปแล้วก็ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับปรารถนาสิ่งใดที่ตั้งใจไว้โดยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ ครับผม